PPAINT FORD นะครับ คันนี้ RAPTOR ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็ราคาพิเศษผมย้ำก่อนเลยราคานะครับ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้รับส่วนลดมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นจัดเต็มไปเลย พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ รถเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคันเลยนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไลน์แอดขวาล่างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร RAPTOR เนี่ยมีให้เลือก สอง รุ่นระหว่างเบนซินกับดีเซลนะครับ ดีเซลก็จะเป็นตัวนี้เลย ส่วนเบนซินเนี่ยจะอีกราคาหนึ่งเลยนะครับ เบนซินก็จะเป็น หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจ ระหว่างเบนซินหรือดีเซลเนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีรถพร้อมส่งมอบด้วย เดี๋ยวผมพาชมสำหรับตัว RAPTOR คันนี้นะครับ คันนี้ก็เดิมๆเลยกำลังจะส่งมอบแล้วนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่า RAPTOR เนี่ยแทบจะไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย นอกจากเบรกล้อแล้วก็ใส่ท่อนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าจากเดิมโรงงานเลย FORD นะครับ กระจังหน้าเดิมจะไม่มีไฟสิว สาม ดวง มาพร้อมกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ ป้องกันไฟแยงตา แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นไฟอัจฉริยะนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลย รูปแบบเป็นเอกลักษณ์ C Clamp แบบนี้เลยนะครับ เป็นโคมไฟรูปตัว C กันชนด้านหน้านะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็มาพร้อมกล่องเรดาร์ตัวนี้ กล่องเรดาร์ตัวนี้ทำงานยังไงบ้าง ตัวนี้ก็จะมาควบคู่กับระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ พวก Adaptive Cruise Control เนี่ย รักษาระยะห่าง ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเรดาร์ตรงนี้เลย กันชนด้านล่างนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ใส่ครอบ ตัวนี้จะเป็นครอบห่วงลากจูงนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้เลย แล้วก็นี่นะครับ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี ตัวนี้เลย ก็เปิดปิดได้ตลอดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย คิ้วซุ้มล้อจะเป็นชุดของตัว RAPTOR เดิมจากโรงงานอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด รัดมากับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ All Terrain เอ ที ล้อเนี่ยจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้ายางเนี่ย สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นโตโยหรือว่าล้อเวก เวก Performing ได้หมดเลยนะครับ เวกฟอร์ดได้หมดเลย ก็ทักเข้ามาได้เลย ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างวัดลิงก์มาพร้อมกับโช้คฟ็อกนะครับ Internal Bypass อ่า ตัวนี้เลย แล้วก็คีบฉลามเนี่ย ตรงนี้ก็ระบายความร้อน แล้วก็ฝากระโปรงหน้าเนี่ย มีคีบระบายความร้อนเพิ่มให้ด้วยนะครับ สองจุดตรงนี้เลย ในส่วนของกระจกหูข้างนะครับ กับตัวที่เปิดประตูเนี่ย ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลย ตัวนี้ก็ตัดกับสีดำนิดหน่อยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้ด้วย กล้องมองรอบคันอยู่ตรงกล้องก็มีให้เรียบร้อย ระบบกุญแจเป็นระบบแบบ Smart Keyless นะครับสำหรับตัว RAPTOR เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปแล้วนะ แล้วก็นี่เลย ตรงนี้นะครับเป็น Blind Spot Radar ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย Blind Spot Radar นี่เลย แจ้งเตือนนะครับ เวลารถอยู่ข้างๆนะครับ บันไดข้าง ตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างแบบใหม่ด้วย ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นบันไดข้างไฟฟ้า หรือว่าเป็นบันไดข้าง Hamer เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ รถปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับตัว RAPTOR เติม AdBlue แล้วนะครับ นี่เลย เติม AdBlue เรียบร้อย คันนี้เพิ่งล้างมานะครับ จับมารีวิวเลย นี่เลยนะครับ ตัวหนังสือคำว่า RAPTOR ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลย หรือว่าลูกค้าเนี่ยอยากแปลงเป็น วี หก นะครับ แปลงได้นะครับ ติดสติกเกอร์แบบ วี หก ได้เหมือนกันเลย รูปแบบไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อม Blind Spot Radar แจ้งเตือนด้านหลัง โลโก้ Ford ของตัว RAPTOR ก็จะเป็นเอกลักษณ์จะเป็นสีดำเฉพาะ RAPTOR เท่านั้นนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็ไฟท้ายดวงที่ สาม ตัวหนังสือคำว่า RAPTOR มาจากโรงงานเป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีดำแบบนี้เลย กันชนด้านหลังนะครับ จะเป็นสีดำด้านมาพร้อมห่วงลากจูงสองฝั่งเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ แล้วก็นี่เลย ช่วงล่างนะครับโช้คอัพฟอกไลท์ไม่ใช่ Light Valve นะ ถ้า Light Valve เนี่ยจะอยู่ในตัว สามจุดศูนย์ ลิตร แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็น internal bypass นะครับนี่เลย ไม่สามารถปรับระดับได้ เพราะว่าถ้าเป็นตัว สามจุดศูนย์ เราสามารถปรับเองได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมดธรรมดานะครับ โหมดบาฮาได้หมดเลย ถามว่าเดิมๆนิ่มไหมเดิมๆนิ่มแล้วนะครับสำหรับตัว สองจุดศูนย์ เดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะครับ พวงมาลัยจุดเด่นของเขาเลย center แล้วก็ตัวหนังสือคำว่า RAPTOR นะครับ มี Paddle Shift ให้ด้วยทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับ Adaptive Cruise Control Stop and Go Lane Keeping รักษาความเร็ว รักษาระยะห่างตัวรถนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ข้างขวานี้จะเป็น setting เกี่ยวกับหน้าจอนี่เลย หน้าจอไอตัวเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ยังไม่ได้กดเปิด ยังไม่ได้กด start engine นะครับ ถ้ากด start เนี่ยก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบ full เลยนะครับ นี่เลยอ่าสวยนะครับสำหรับตัว RAPTOR แล้วก็หน้าจอ Infotainment นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เปิด จี พี เอส ได้ เปิด YouTube ฟังเพลงได้นะครับ เป็นเกียร์นี่เลย เกียร์ e-shifter ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับ ตัวนี้ทำงานคู่กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi Turbo สิบ สปีด ตัวนี้เกียร์ smooth มาก ๆ เลย แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า Auto Start Stop แล้วก็ Traction Control นะครับ โหมด Off Road ปิดแจ้งเตือนมีหมดเลย โหมดการขับขี่ ทู High โฟร์ High โฟร์ Low โฟร์ เอ นะครับ โหมดการขับขี่มีโหมดอะไรบ้าง เดี๋ยวพาดูเลย มีให้เลือกเยอะนะครับสำหรับโหมดการขับขี่เนี่ย มีปกติ สปอร์ต ถนนลื่น โคลนร่อง ทราย บาฮา แล้วก็ไต่โขดหินนะครับ ไต่โขดหินจะอยู่เฉพาะ RAPTOR เท่านั้นนะครับ แล้วก็ RAPTOR เนี่ยจะเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือโหมดการขับขี่ถึง เจ็ด โหมดเลย นี่ Paddle Shift นะครับ มีให้กดเล่นด้วยนี่เลย แล้วก็นี่เลยไฟ aux lamp นะครับ ตัวนี้ก็เดินสายมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถไปติดตั้งได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟออฟโรดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็นี่เลยมีให้ถึง หก จุดนะครับ เบาะคู่หน้านะ ปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางนะครับ รูปเบาะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เข้าทรงของ RAPTOR เลย แล้วก็นี่นะครับ ปรับคู่หน้าไฟฟ้า สิบ ทิศทาง มาพร้อมกับ scuff plate Ford Performance ตัวนี้มาจากโรงงานเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นั่งได้ สาม ท่านมาพร้อมกับแอร์ผู้โดยสารตอนหลัง สาย Type C ยู เอส บี มีให้ด้วย ก็ด้านหน้าก็จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายให้นะครับ แล้วก็มีสาย Type C ยู เอส บี ให้อีก ประมาณนี้เลยออปชันนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับตัว RAPTOR ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร แต่ถ้าเบนซินเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาอีก แล้วก็ตัวลำโพงก็จะดีกว่าตัวนี้เลย ถามว่าตอนนี้คุ้มไหม RAPTOR ดีเซลนะครับ คุ้มมาก ๆ เพราะว่าราคาพิเศษ ปกติแล้วเขาขายเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมขายอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับส่วนลดไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเลย แล้วก็พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ส่งมอบถึงหน้าบ้านฟรีนะครับ ตัวรถมีให้เลือก สี่ สี สีขาว สีดำ ไม่ต้องเพิ่มเงิน ในส่วนของสีเซรีน่าเออไม่ใช่ Serena Orange จะเป็น Cold Orange นะครับ สีส้มเลย แล้วก็สีเทา Command Grey แบบนี้เพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนี้เลย โทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ทักไลน์เข้ามาได้เลย หรือว่าใจร้อนเนี่ยก็โทรมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือ Ranger ตัวอื่นก็คุยได้เลยนะครับ คุยได้ทุกรุ่นเลย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างตัวนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็อยากใช้รถนะครับไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้ก็เดินเอกสารให้ลูกค้านั่งรออยู่ที่บ้านนะครับ รอผลเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย แต่ถ้าไม่สบายใจก็มารับเองได้เลยนะครับ ที่ฟอร์ดพระประแดง ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอบหน้าผมจะรีวิวรุ่นไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ